เจ๊ครับ มอเตอร์พัดลมเดนโซคูเกียเนี่ยไม่ทนเลยใช้ได้แค่ปีกว่าๆเองมีดีกว่านี้ไหม เราต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะคะทุกคน มอเตอร์พัดลมเดนโซคูเกียเนี่ยเขาทำมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ใช้ของดีมีคุณภาพและราคาที่น่ารักมากๆ ซึ่งมาตรฐานของเดนโซแต่เราจ่ายแค่ไม่ถึงหนึ่งใบใบเทาหาที่ไหนได้นะคะทุกคน ถ้าพี่ๆอยากได้แบบของแท้ติดรถเลยนะคะ พี่ๆต้องไปเบิกโตโยต้าค่ะ โตโยต้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ในมุมมองของเจ้นะคะสำหรับมอเตอร์พัดลมเดนโซคูเกียเนี่ยระยะการใช้งานอยู่ที่ปีกว่าๆเนี่ยสำหรับรถที่เป็นรถแท็กซี่ที่วิ่งตลอดเนี่ยวันหนึ่งวิ่ง สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเนี่ยถือว่า work แล้วนะคะ ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนก็ดีมากๆ เดนโซทำมาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พี่ๆสอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลยนะคะ